โอเค เป็นไงบ้าง
ชุ่ม ชุ่ม ชุ่ม
<laughs>
ตั้งแต่หนูอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ชุ่มหรอก ตั้งแต่คนถ่ายบอกว่าให้หนูไปนี้ ชุ่ม
เพื่อคุณผู้ชมเห็นไหมน้องอุ่นยอมเปียกกางเกง <laughs> เป็นไงบ้าง
ฟินาเล่ ไปนั่งที่เดิมแป๊บ
<laughs> คุณผู้ชมครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมชอบมากเลยสระว่ายน้ำที่เนี้ยแล้วก็ คุณผู้ชมจะได้อรรถรสของการ อาบน้ำ แบบ ซีวิวกันเลยทีเดียว โอ้ เลย ผมบอกได้คำเดียวครับว่าต้องมาอีกที่หนึ่งนะ เรา recommend กันเลยดีกว่า recommend ก็คือแนะนำเป็นสถานที่ที่เราแนะนำเลยว่าคุณต้องมาพักให้ได้
เที่ยวหน้าอยากไปเที่ยวที่ไหนคอมเมนต์บอกใน YouTube
อยากไปเที่ยวที่ไหนต่อ คอมเมนต์บอกใน YouTube นะ หรือสับตะไคร้เราด้วย เดี๋ยวเราจะพาสับตะไคร้กันใช่ไหมอุ่น ครอบครัวตัวกลม บ๊ายบายก่อน
เกลียดตากล้องเลยแหละทำให้เปียกนี่
บ๊ายบายก่อนครอบครัวตัวกลม
เย้
ครอบครัวตัวกลมไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ถ้าแปลกใจนะครับ แม่น้องอุ่นตอนนี้ไม่ได้ไปไหนฮะ ไปขัดหน้า ให้คุณป้าที่เคารพอยู่
เป็นเจ้าของโรงแรมนี่แหละ
เวิร์ด <laughs> บ๊ายบาย ทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศสระน้ำแล้วก็วิว
เย้